สวัสดีค่ะ รวมโมเมนต์ประทับใจบวกคอมเมนต์ในคอนเสิร์ต BLACKPINK คลิปนี้แอดจะพามาส่องความน่ารักของลิซ่ารวมถึงโมเมนต์ต่างๆในคอนเสิร์ตบอนพิ้งวันนี้กันค่ะ โดยวันนี้นะคะ BLACKPINK มีทัวร์คอนเสิร์ตที่แฮมิลตันค่ะ ประเทศแคนาดา ซึ่งแฮมิลตันนะคะเป็นสถานที่ที่มีความงามทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ทิวทัศน์ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือน้ำตก หรือจะเรียกว่าเมืองแห่งน้ำตกโลกก็ว่าได้ค่ะ และสำหรับการทัวร์คอนเสิร์ตที่ยาวครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่ายิ่งทัวร์ยิ่งสนุก แต่ละคนคือดื้อมาก โดยเฉพาะน้องเล็กของวงอย่างลิซ่าค่ะ perform ของน้องนั้นไม่มีตกเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อแฟนๆนะคะ ได้เห็น energy น้องลิซ่าเต็มร้อนแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นทวิตกันรัวๆว่า ลิซ่าล็อกท่าโหดมาก ลายเต้นก็สวย smooth น่ามองไปหมดเก่งจังตัวแค่นี้ หุ่นน้องดีมากค่ะ ร่างกายคือแบบ firm มากจริงๆ กราบความสวยที่พุ่งออกมาพร้อมกัน pole dance ที่เต้นว่ายากแล้วกับความเป๊ะทุกรอบการหมุนตัวลงล็อกกับจังหวะ หยุด pose ก็ยิ่งยากไปอีก ไม่มีผิดคิวเลยสักครั้งลิซ่าโคตรเก่ง ชอบชุดนี้เพราะเข้ากับ body น้องมากๆ นี่แหละ หุ่นโคตรดี แค่ทิ้งสะโพกล็อกท่า แต่ so damn hot so sexy very much damage คุณเข้าไม่เคยอ่อนโยน ไฟลุก always ชอบ Typa Girl มาก เป็นเพลงที่เข้าปากและเกิดมาเพื่อลิซ่าจริงๆ เก็บทุกคำ เน้นทุก beat จริตนางพญาเอาเพลงอยู่ค่ะ เยดื้อเอ้ย กวนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว หน้าตีก้นสปาบ มันเป็นซนจังเลยนะเรา จริตลิซ่าคือเลิศนะ โดยแอดได้นำมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ ใครมีความคิดเห็นหรืออยากแบ่งปันโมเมนต์น่ารักน่ารักก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ